เราตั้งใจจะสร้างโลกใบหนึ่งขึ้นมาที่เป็นโลกของความเหงา มีคนที่เหงาหลากหลายแบบหลายๆประเภทนะครับ เราก็เลยไปหาพื้นที่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ได้พื้นที่มาโดยทำการเซตมันใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนทางม้าลายขึ้นมาเพ้นใหม่นะครับ การติดป้ายติดไฟจราจร การปลูกต้นไม้ การสร้างบ้านใหม่ขึ้นมา ที่เห็นชัดที่สุดก็จะเป็นร้านตัดผมโทนี่นะครับ แล้วก็บ้านของแดนที่ทำใหม่เกือบหมดเลยนะฮะ ก็เลยได้โลกแห่งความเหงามาละ หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของนักแสดงละที่จะมาถ่ายทอดมุมมองนี้ต่อไป โทนี่ก็เป็นตัวแทนของผู้ชายที่ไม่ได้เป็นคนมองในเรื่องของรายละเอียดอะไรเยอะแยะ ปล่อยใจให้ให้ชิลไปวันๆ แล้วก็สนุกสนานกับชีวิตอะไรเงี้ยฮะ ก็จริงๆมันก็เป็นหลักของผู้ชายส่วนใหญ่ทั่วๆไป โทนี่ก็เป็นคนที่พร้อมจะแบบเปิดรับใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆ ในเมื่อเราก็ไม่ได้แต่งงานกับใคร <laughs> ไม่ได้อะไรก็ก็ดูๆกันไปหลายคนอะไรเงี้ยจนกว่าจะเจอคนที่ใช่จริงๆที่พร้อมจะทำให้เขาหยุดอยู่กับใครสักคนหนึ่งได้นะครับแป้งโกะก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงเลยครับ ผู้หญิงที่มีเรื่องของการจดจำรายละเอียดเยอะมาก หรือมุมผู้หญิงที่ผู้ชายไม่เคยรู้เลยอ่ะจะถูกบอกผ่านแป้งโกะทั้งหมด ซึ่งจาก feedback มาเนี่ยนะครับ ก็มีผู้หญิงหลายๆคนที่บอกว่าเออใช่ฉันเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เคยแบบในระหว่างที่ดูภาพยนตร์ในโรงก็หันไปมองแฟนว่าเนี่ยเห็นไหมรู้หรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย
แต่ผมว่าผู้หญิงเนี่ย เวลาที่มีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรนะ ก็ไม่ชอบพูดชอบเคลียร์ให้เรื่องมันจบเร็วๆอ่ะ
ที่ไม่พูดอะอาจเป็นเพราะว่าเขากำลังร้องไห้อยู่ในใจจนพูดออกมาไม่ไหวก็ได้นะ
เมื่อคาแรคเตอร์ของคู่นี้มาเจอกัน คนที่มีความเป็นเป็นวิธีคิดแบบผู้ชาย กับวิธีคิดแบบผู้หญิงมาเจอกัน มันจะเกิดการถกเถียงกันครับ เพราะฉะนั้นความสนุกของคู่นี้จะเรื่องของการถกเถียงกันในมุมมองความเป็นผู้ชายกับผู้หญิง คือน้องนารานี่เป็นตัวแทนของความรักแบบ คือเราแอบชอบใครสักคนหนึ่ง แอบชอบรุ่นพี่อะไรเงี้ย เป็นรักครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นรักครั้งแรกนี่จะเหมือนโลกแห่งความฝัน เหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรเงี้ยครับ ที่ฉันคิดแค่ว่าฉันจะรักผู้คนคนนี้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งนาราเป็นแบบนั้น
ในวันที่นารามีความรัก เพลงยิ่งทำให้นารารักมากขึ้นอีก
ที่สำคัญหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของเพลงที่เขาฟัง ที่เวลารักก็ก็ก็ฟังเพลงเหงาก็ฟังเพลงเนี่ยครับอืมเพลงก็เป็นตัวถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาแทนแทน dialogue ในใจของเขาครับแจ๊คเป็นผู้ชายที่เหมือนจะเป็นคนที่เหงาน้อยที่สุดอะครับเพราะเหมือนเขา สามารถสนุกกับตัวเองได้ครับเขาก็มีความคิดในเชิงบวกสุดๆอยู่ครับที่แจ็คคิดว่านาราคือคนที่ใช่เพราะว่าเจอน้องนาราที่โหน่ารักขนาดนั้นก็แน่นอนที่จะต้องตกหลุมรักได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเดินตามนาราหลังจากนี้ไปก็คือความเป็นคนที่บีทเดียวกันนะครับคือหมายความว่าจะมีซีนที่แจ็คฟังเพลงอยู่นะครับชื่อเพลงคู่กันของวงสครับแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงเพลงเสียงเพลงหนึ่งมาจาก หูฟังของน้องนาราเหมือนกันซึ่งมันเป็นเพลงเดียวกันในจังหวะเดียวกันในในช่วงทำนองเดียวกันมันทำให้เขารู้สึกว่าโหนี่แหละคือพรหมลิขิตของเขาคนที่ ที่จังหวะเดียวกันหมดทุกอย่างเขาเลยตัดสินใจว่าหลังจากนี้ไปเขาจะแบบ เขาจะตามผู้หญิงคนนี้ครับคาแรคเตอร์ของแดนก็อาจจะเป็นคนที่เหงาที่สุดที่ออกมาชัดเจนที่สุดก็คือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่กับการแต่งเพลงเขียนเพลงการเล่นดนตรีจน วันหนึ่งที่แจ็คเข้ามาในชีวิตโลกของเขาเริ่มเปลี่ยนไป
โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
พี่ไม่ได้ถูกทิ้งให้อกหักอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
เฮ้ย
ดีขึ้นไหมครับ หายเศร้าไหมครับพี่
เฮ้ยเราไม่ได้อกหักนะเว้ยบ้า
เอาแล้วแต่ละกัน
เอ้า
แล้วแต่
ในเรื่องนี้นะครับถ้ามันนับกันแล้วเนี่ยมีทั้งหมดแปดเพลงก็มีฤดูที่ฉันเหงา Original Version วงฟลัวนะครับฤดูที่ฉันเหงาเวอร์ชันของโตก็จะเป็นมุมเหงาที่เหงาเหงาอย่างครับเหงามากนะครับจะมีฤดูที่ฉันเหงาเวอร์ชันแดนกับแป้งโกะร้องด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหงาแบบยังมีลุ้นยังมีความหวังอะไรบางอย่างอยู่นะครับแล้วก็มีเพลงคู่กันของวงสครับนะครับก็คือเพลงที่แจ็คกับนาราได้ฟังในซีนแรกที่เขาได้เจอกันเลยแล้วก็มีเพลงถ้าเธอฟังเพลงนี้แสดงว่ามันเหมือนกับเป็นเพลงที่ถ้าคุณฟังแล้วมีคนเข้าใจคุณอยู่ซึ่งเพลงนี้น้องๆวง Sugar Eye มาร้องนะครับก็เป็นในในฉากที่น้องนาราหูเอาหูฟังให้โทนี่ฟังนะครับแล้วก็มีเพลงให้ฉันมีเธอนานๆนะก็เป็นจังหวะที่น้องนารามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับโทนี่มากที่สุดหลังจากที่เขารอคอยมานานในการที่อยากจะได้ตัดผมกับโทนี่เหลือเกินอะไรเงี้ยครับก็เพลงนี้เนี่ยร้องโดยน้องดาต้านะครับผมต่อไปก็เพลงรักแท้ได้แค่ส่งไปมันก็จะเป็นมุมของคนที่เป็นคนเศร้าอ่ะอันนี้ก็เป็นซีนใหญ่ที่สุดนะครับเพลงนี้เนี่ยก็มีเครื่องสายเยอะมากนะครับเพื่อดึงแล้วก็ดันอารมณ์ในซีนนี้ให้แบบให้ใหญ่แล้วก็กว้างที่สุดนะครับผมแล้วก็เพลงสุดท้ายนะครับคือเพลงฟ้าสีเทาเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงสุดท้ายที่แดนได้แต่งให้กับคนคนหนึ่งที่เขารอคอยว่าผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกแบบไหนในระหว่างที่รอผู้หญิงคนนี้อยู่จะได้รู้ทั้งหมดจากเพลงเพลงนี้เลย ตัวนั้นเองนั้นชอบเสน่ห์อะไรบางอย่างของการ์ตูนญี่ปุ่นในเรื่องของการเล่าคาแรคเตอร์แล้วก็คนที่ไปดูไปชมมาเราดีใจมากที่เขามองแบบเดียวกันแล้วเขาก็วาดคาแรคเตอร์ต่างๆออกมาจากการตีความของเขาบางคนก็วาดแล้วน่ารักใช่บางคนก็วาดแล้วแบบออกมาแล้วเท่มากหลังจากที่หนังฉายไปก็เริ่มมีภาพวาดแบบเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆคือตอนแรกเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะทำฤดูที่ฉันเหงาในเวอร์ชันการ์ตูนญี่ปุ่นจริงๆจังๆแต่วันนี้เมื่อมีคนเข้าใจเยอะครับก็ในอนาคตอาจจะถูกพัฒนาเป็นแบบนั้นแต่ว่าณวันนี้เนี่ยอยากเห็น งานศิลปะของคนที่เป็นแฟนหนัง ก็อยากให้เขาแบบถ่ายทอดมันออกมา มันเหมือนเรากำลังจะสร้างแกลเลอรี่อะไรบางอย่างที่แบบเออเออแต่ละคนแต่ละความคิดแต่ละมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครดูแล้วชอบหนังชอบประเด็นชอบมุมก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ ทางเนี่ยครับ Facebook ของสหหรือว่าทางฤดูที่ฉันเหงา Love in the Rain อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่งกันเข้ามาเยอะ แล้วเราก็จะมีรางวัลให้ อย่างน้อยคุณก็ได้ทำตามความฝันของคุณ คุณได้วาดรูปในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็มีคนเห็น มีคนให้ความสำคัญกับชิ้นงานของคุณ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าอันนี้คือโอกาสในการเผยแพร่ ก็อยากจะให้ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สิ่งที่อยากจะสื่อสารในนั้นมันคือ คุณเป็นคนเหงาแบบไหนครับคุณเป็นคนที่กำลังตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอยู่เหรอหรือว่าคุณเหงาเพราะคุณอกหักอยู่ คือตัวละครเหล่านี้กำลังจะพาคุณเดินข้ามผ่านมันไปอะความเหงาของคุณมันจะจางหายไปหลังจากคุณชมภาพยนตร์เรื่องนี้ พวกเราก็พร้อมจะแบบลุยไปกับคุณนะทำให้คุณหายเหงาให้ได้ ก็อยากแค่ลองเปิดใจชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดูนะครับ
ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคน เราพบกัน